น้ำแรกของปีครับ
ไปพี่
เดินได้หน่อยนะ
อ่ะ
โอเคหางปัดแล้ว
สมาชิกขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลย
ขอบพี่บอย อ่ะต้อง
เอาผักออกมาก่อนแล้วก็ดัน
อ่ะพี่โต้งขึ้นไป
เย้ แทน น้ำแรกของปี
รู้สึกเป็นไงครับวันนี้
รู้สึกเหนื่อย
เหนื่อยล้ากับการรอคอย โอ้โห
รถติด
วันนี้ โอ้โห ของ ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย น้ำ
เอา
ใส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีพี่
เดี๋ยวกระดาษทิชชู่ไปเช็ดเลยขี้นกแม่งขี้จิ้งจก
เครื่องโคตรแรงเลยไม่ได้
คันเร่งแม่งปืน
นึกว่านั่งเจ็ตสกี
ไม่ฟังแล้ว
จัดจ้านตะวันน้อยค่ะ เอาค่ะ ไม่รู้กินได้เปล่าไอ้ยะค่ะ
ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยน
ค่ะ
โอเคผมไว้ใจคุณ
อ๋อไว้ใจแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นแต่ด้านหลังนะครับเนี่ยมันยังไม่เห็นด้านหน้าเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยคลุกคลิกแน่นอนเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือของจริง
อืมค่ะ
จัดจ้านในย่านนี้
ของจริงแท้แท้100%
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวรอ
ถ้าผมไม่กินหมูจะขายอะไรให้ผมได้บ้างอ่ะ
เจ๊ทำถ้วยแรกก่อนบะหมี่
ฮะก็มีปลาเส้นมีเห็ดไม่หมูอะค่ะมีเกี๊ยวกรอบ
ผมไม่ อ๋อโอเค
ค่ะ ครับ
เอาอะไรไอ้ได้ที่แบบไม่มีหมูนะ
อันนี้เป็นลูกชิ้นปลา
อ่าโอเค
ค่ะ
นี่เราก็มาเรือ ของ
ค่ะเราอิสลาม
อาจารย์ตีนะอันนี้เรือ 19 ฟุต
ค่ะ
มาขับมา ก็ไกลพอสมควรนะเพื่อจะ
ค่ะ
มาตกปลาแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไกลเหรอสะพานอยู่ตรงนู้นเองพี่
เพราะ ปลาเราไม่ได้ เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือแทน
ขออนุญาตค่ะต้มยำของใครคะ
ของผมจ้ะ
อ๋อมาช่วย
โหดูต้มยำ
อ๋อค่ะ
เอาเลยเอาเลย
มาไม่ no no no
อ๋อให้ชิมให้ชิม
ค่ะ
ต้องชิมด้วยโอ้โหนี่
อาจิมันขาดโอ้พ่อคุณเอ้ยไม่ต้องป้อนได้มั้งคะเออนะค่ะค่ะค่ะ
จ้าจ้าจ้าขอโทษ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 
มันขาดอะไรอธิบายให้ฟังค่ะ
เอาเผ็ดอีกหน่อย
เอานั่นแหละค่ะคือคำถามค่ะอย่างอื่นได้แล้ว อย่างอื่นได้แล้วใช่ไหมคะ
จ้า
เอานะค่ะ
นี่อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ
อืมค่ะ
อื้อหือ
ก่อนเนี่ย
ค่ะ
ปลอดภัยเชื่อผมดิ
Wow.
ของผมเอาเป็นเส้น
โอ้ยายแม่ล้วงตูดด้วยค่ะได้โปรดล้วงตูดด้วยเดี๋ยวตูดฉีกค่ะ
เดี๋ยวครับครับ
ผมเอาเป็นเส้นเล็กนะครับ
เล็กอะไรคะเอาให้อิสลามก่อนไหม
อ่า
อิสลามก่อน
อิสลามเอาอะไรนะเส้นอะไรนะคะ
เอาบะหมี่เหมือนกัน
กี่ก้อนครับ
บะหมี่สองก้อนได้
จ้ะ สองก้อนนะค่ะ
เอาแห้งดีกว่าเอาแห้ง
เอาแห้งดีกว่าค่ะ
อ่า
แห้ง แห้งดีกว่าสีดำใส่ไหม
นี่ไม่ใส่ผงชูรสนะใส่รสดี
เอาไม่ไม่ขาดเลย
วันนี้ก็ มา รีวิวด้วยนักชิมนี่นักชิมกลางน้ำนะครับ
อืม เยี่ยม อร่อยที่สุดในคลองนี้แล้ว
เหลือได้นะคะ
หัวได้นะ
บอกว่าอูมามิ
อืมอร่อยเลย
เครื่องปรุงแบบ
นี่กล้าท้าเลยนะอร่อยที่สุดในคลองเลยนะ
รสจัด ใช่
ใช่เพราะมีลำเดียวใช่ค่ะ
มีอยู่ลำเดียว
มีลำเดียวนั่นแหละค่ะ
ขับเจ็ตสกีมันก็มากินได้นะ
ดูครับโอ้โหน่าทานมากครับ นี่ก็จะมีเรือชาวบ้านนะผ่าน
จ้ะ
นี่ก็เกือบ2 ทุ่มนะ
จ้า
แล้วก็มาเจอร้าน เจ๊จุ๋มนะครับ
จ้า
เตี๋ยวเรือเจ๊จุ๋ม
จุ๋มน้องจิ๋มค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคิดตังค่ะ
เอาพี่โต้อะไร
ขอบครับผม
พี่โต้ค่ะ
เส้นเล็กพี่เอาสั่งก่อนเลย
เดี๋ยว ผมเอาบะหมี่แห้ง
กี่ก้อนคะ
สอง
หมูเนาะ
จ้ะ
ซีอิ๊วดำใส่ไหมคะ
ไม่ใส่
รสชาติ
เอากลางๆอ่ะ
กลางๆเผ็ด
ไม่เผ็ด
เผ็ดกลางหวานหวานได้ไม่มาก
หวานเปรี้ยว
อืม
ไป
หวานเปรี้ยวเผ็ดไม่มาก
เบิร์ดกินหมดที่ดีกว่าหวานเปรี้ยวอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวมารีวิวกันก่อน
นี่ครับ
โอ้โห
นี่เกี๊ยวเป็นเกี๊ยว
โอ้โห
บะหมี่เป็นบะหมี่
ค่ะ
ลูกชิ้น นี่
โหเรียกว่า
มีอะไรอีกอ่ะนี่อะไรเห็ดหูหนู
จัดจ้านในย่านคลอง
มีอะไรอีกวะ หมดแล้วประมาณนี้
หมดแล้ว
อ่า
ลองชิมดูครับตรงนี้
พี่ไปโทษ
นี่เราก็อยู่กันบนเรือนะครับ
ค่ะ
บนเรือนะครับแล้วก็อยู่บนคลอง กินก๋วยเตี๋ยวเรือนะของแท้ ดูครับโอ้โหอันนี้ เป็นบะหมี่ต้มยำรสจัด บอกว่าจัดจ้านในย่านคลองนี้
ผมขอพริกป่นอีกนิดนึง
อ๋อได้ค่ะ หมดไหมคะ
อ่า
หมดนะ
โอเคพอละขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่
โอ้ย
พี่อยู่
โอ้โ
คลุกเข้าไป
ตรงไหนครับเนี่ย
ห
อยู่นี่ครับประชาธิต
น่ากินมาก
อืม
131
อืมค่ะ
ก็มาจำไม่ได้เหรอเมื่อกี้ก็เอาเจ็ตสกีเนี่ยเอ๋ล่ะเจ้าของน้ำในคลอง
มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะแพลงก์ตอนน้ำคือสารอาหารมันเยอะไง
นี่เราก็ ให้ เขาก็จะให้ชิมก่อนนะครับทุกคน
ค่ะ โอ้ ยังค่ะ
ขอเผ็ดอีกนิดนึงครับ
อย่างอื่นแล้วคะ อย่างอื่นได้แล้ว
ใช่ได้แล้วครับ
โอเคเผ็ดเพิ่มอีกค่ะ
เผ็ดอีกเผ็ดเพิ่มอีกหน่อย
พอไหมครับพอเนาะ
พอโอเค
อืมค่ะ
นี่ก็ทำกันแบบสดๆบนเรือนะครับ
อืมค่ะ
นี่ลาดนี่
มีที่นี่ที่เดียวนะครับ
อืมค่ะ
อร่อยที่สุดในคลองนะคะ
ได้เพราะมีลำเดียวค่ะ
มีลำเดียว
ใช่ค่ะ
โอเลี้ยงด้วยครับ
โอเลี้ยงค่ะ
แก้วหนึ่ง
โอเลี้ยงแข็งหนึ่งแก้วค่ะ
นี่ครับมาแล้วครับอันนี้
จ้ะ
เส้นเล็กน้ำตก
ต้มยำค่ะ
อ๋อไม่ใช่อันนี้เส้นเล็กต้มยำนะ
ค่ะ
น้ำตกมันเป็นเนื้อ
คะ โหเป็นไงน่าทานมาก
หมูค่ะเนื้อเรานี้ไม่ขายเนื้อนะคะค่ะ บ้านไม่ทานเนื้อกันค่ะ กระโดด จาก
ดูดเนื้ออย่างเดียวไม่ทาน อยู่ๆตอนตี 4นะครับลุงแกโรยปลาที่ไหนมาก็ไม่รู้ครับคุณลุงในคลองโอ้ได้ปลามาเยอะมากครับก็
โอ้โหเยอะมาก
แวะมาแบ่งแจกพวกเรานะครับ โอ้จนเต็ม2กระติกเลยครับโอ้โหแกไม่รู้แกรวยมาจากไหนครับ
เยอะไปนะเยอะ
หาปลามาจากไหนก็ไม่รู้ครับมาแจกพวกเรา เต็มมา เต็มไปหมดเลยครับ
พอแล้วลุงเต็มแล้วครับโอ้เต็ม
พอแล้วครับ
เต็มแล้ว
พอแล้วครับ
โอ้โห
เอาทิ้ง ไอ้เด็กซื้อใครมา
โอ้ย ลุงพอแล้วครับเต็มสเต็กแล้ว
คุณลุงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
นี่ยังอยู่อีกนะเนี่ยนี่เลยเนี่ย เอา ตัวใหญ่ๆ พอแล้วครับ
โอ้แล้วมีน้ำแข็งพอเปล่าล่ะ
มีครับ
พอครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่า โอ้บ้านหมดอะ
ต้อง อเมริกาโน่
ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับแล้วก็มี กาแฟ
มีพวกบ้าเนี่ยนะแม่งตีสี่
แล้วก็ <laughs> ตีสี่
คนดีๆเขาไม่ทำกันหรอก
แล้วมีโจ๊ก
อยู่บ้านนี่ต้องไม่เที่ยงไม่ตื่นนะไอ้นี่ตีสี่มึงตื่นแล้ว
นี่ประสบการณ์ใหม่นอนในคลอง ก่อนสว่างนะครับ
ออกมาปากเอา
เลยคลองมันนิดนึง เป็นปากอ่าว กาแฟ อเมริกาโน่ กับ โจ๊กขนอ
แล้วก็มี วงเล็กกำลังบรรเลงอยู่
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ วงเล็กกันดีกว่าว่า
ใช่
อากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ไปดูวงเล็กสิ
นอนเหยียดขา ตอนนี้ก็ ตี 5นะครับ ตี 5:30บรรยากาศตอนเช้า ดูปลาหน่อยดีกว่า ปลาหน่อยดีกว่า ปลาดีกว่านี่ ติกรอบนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ
ขอให้มา
นี่ บอกว่าเต็มกระติก ไม่มีที่จะใส่ เยอะมาก ไปครับ
ไอ้เดี๋ยวต้องไลน์บอกในกลุ่มใครตามมากระติกมาใส่ปลาด้วยนะ อ๋อ เอาน้ำแข็ง
กระติกไม่พอเลยน้ำแข็งใส่ปลาไม่พอ
แล้วต้องน้ำแข็งมาด้วย
นะเราต้อง มาใส่เพิ่มอีกครับ เรามี2ใบนี่เต็มหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีที่เก็บปลาครับตกปลาได้เยอะมาก บรรยากาศบนเรือ ที่ ริมคลอง แม่น้ำเจ้าพระยา ไปทะเลนะครับ
โอ้ย
Bass in your face.